โดนไหมโดนไหม นี่โว้
โอ้ยอย่าแซวสิ
สวัสดีครับผมผมกอฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวโบแล้วก็
ไม่ไปมั้ง
แม่ เออตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินภูเก็ตครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตั้งชื่อคลิปว่ากินไปเที่ยวไป
น่าสนุกนะ
เออเดี๋ยวทริปนี้เราจะพาไปตะลุยเที่ยวเมืองภูเก็ตและก็เกาะพีพี
อืม
พาแม่ไปลงทะเลอันดามันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกแต่ไม่เคยดำน้ำเอาเป็นว่าครั้งแรกแล้วกัน
แม่ไม่กล้าลง
เออแม่ไม่กล้าลงแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปตะลุยกันครับผมกินไปเที่ยวไปเออไม่เคยถ่ายเหมือนกันคลิปนี้ไปลุยครับผมลุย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 ในระหว่างนี้ครับเราต้องมาเอารถกันก่อนครับผมธนกรครับ
ได้รถอะไรเนี่ย
อินโนวาเป็นรถคันใหญ่ๆใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมโอเคครับผมไปตอนนี้เราได้รถแล้วเดี๋ยวเขาให้ไปประตูสามเราได้รถที่ เอวิส เรนท์อาคาครับผมรถอยู่ไหนไม่รู้นี่คือการมาภูเก็ตครั้งแรกของผมเลยนะมาเคยมาไหม
เคยมาเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ไม่นับได้ไหมถ้าสามสิบปีที่แล้วนี่คือว่าไม่นับแล้วกันถ้าสามสิบปีนี่คือมันนานมากเลยเดี๋ยวเรา
ยังไม่มีเราอ่ะ
เออน่าดิผมยังไม่เกิดอ่ะไม่รู้ว่าทริปนี้จะสนุกจะมันแค่ไหนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปแล้วเราไปดูทริปนี้กันครับผม และโรงแรมที่เราจะมาพักกันในภูเก็ตครับผมก็คือโรงแรม Blue Monkey นี่เดี๋ยวผมจะพาไปชมโรงแรมนี้คือโรงแรมนี้เนี่ยเขาคุมโทนได้สวยมากเป็นสไตล์แบบมินิมอลราคาไม่แพงราคาแบบไม่ถึงพันก็เข้าพักได้อะ ผมชอบกิมมิคที่นี่มากเลยคือเขาทำทุกอย่างเกี่ยวกับลิงเว้ยไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำหรือว่ายาสระผมกลิ่นกล้วยและนี่ เขามีกันดั้มให้กินครับผมไม่ใช่
กล้วยสิ
มีกล้วยคือเราสามารถหยิบกินได้เลย เออมันเป็นธีมลิง กินไหมเขาให้กินได้จริงปะวะกินได้กินได้มันเป็นแบบว่ากิมมิคของเขา และมื้อแรกของการกินข้าวที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวมิสลาลมภูเก็ตครับผมเป็นในเครือของบลูมังกี้ในเครือโรงแรมมันนี่แหละ
คือลงโรงแรมมาปุ๊บเราก็ได้กินเลย
ก็คือได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย ดูจากรูปแล้วอันนี้น่าจะหิว
มีเนื้อวากิวด้วย
เออมีเนื้อกินด้วยป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมเมนูพาไปกินข้าวกันครับผมเราจะไปเที่ยวกันแบบชิลๆนะทริปนี้คือผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรบ้างมีแผนคร่าวๆแต่ลุย
อยาก อยากไปไหนก็ไปอยากแวะไหนก็แวะ
เอออยากไปไหนก็ไปอยากกินไหนก็แวะยังไงฝากติดตามกันด้วยดูกันด้วยเอออย่าเพิ่งรีบปิดนี่เพิ่งแค่เริ่มต้นโอเคเรียบร้อยครับผมเราสั่งกันมาเยอะแยะมากมายเลยหิวยัง
หิว
จัดไปกินเลยร้านนี้ครับผมทีเด็ดของเขาคือหมูเขาบอกว่ากินแล้วเหมือนขึ้นบนสวงสวรรค์ลองชิมดูไหมหมูเด้งหมูเด้งใช่คำเดียวหมดไหม
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> ขอชิมดูก่อนอืมโคตรอร่อยอร่อยจริงมะ
ไม่ต้องปรุงใช่ไหม ไม่ต้องปรุงใช่ไหม
อืมต้องปรุงเลย
เนื้อ
เนื้อไทยวากิว อันนี้คือหมี่อะไรอ่ะ
มีสัว
หมี่ซั่วไม่ใช่หมี่ซั่วด้วยนะเป็นหมี่ของภูเก็ตเหรอ
มา
ลองชิมดูก่อนดิ อืมเหมือนมันแบบคล้ายๆหมี่ซั่วแต่อันเล็กกว่าถ้าไปผัดน่าจะอร่อยเลยเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้คือทีเด็ดเลยข้าวกากหมูออนเซน นี่กล้องกระจุ่มลงไปนะครับผมมาพอพอ น่าอร่อยไหม
น่าอร่อย
อืมอืม
อันนี้หมู หมูลวกจิ้มลูก หมูลวกจิ้ม
ไม่มีเมนูไหนอร่อยเท่ากากหมูแล้วกากหมูโรยกับข้าวกินกับน้ำปลา
นี่
นี่อะไรหมูสวงสวรรค์
หมูเด้ง
เด้งจริงหรือเปล่า
ดึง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  อืม อร่อย
เป็นไงอร่อยจริงตะกี้เขากินคำเดียวหมดเลย
อืม
เกี๊ยวว่ะเกี๊ยวว่ะ
โหลูกโตนะนะ
อือฮึ
บาบเข้าไป คนเนี้ยกินไม่พูดไม่จาเลยดูดิ
นำเสนอเลยลูกชิ้นอร่อยมาก
จริงเหรอ
ลูกชิ้นอร่อยมาก
อันนี้ดีกว่า
ไม่เคยไม่เคยกินลูกชิ้นหมูอร่อยอย่างนี้
อ้าวจริงเหรอ
จริง
เออ อ่ะและตอนนี้ครับผมเราก็มาถึงกันที่ หนุมานเวิลด์ก็คือเป็นสถานที่เล่น zipline เดินสกายวอล์กในป่าสวยๆของจังหวัดภูเก็ตครับผมนี่นี่ตัวหนุมานหน้ากากหนุมานไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างแต่ผมบอกก่อนเลยว่าตัวผมเล่น zipline ไม่ได้ผมกลัวความสูงจริงแต่เดี๋ยวจะดูว่าเราจะเล่นอะไรหรือทำอะไรกันได้บ้างและในนี้ก็จะมีร้านอาหารเดี๋ยวผมจะพาไปกินอาหารด้วยเอาเป็นว่าใครไม่เคยมาเที่ยวเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวพาเสมือนว่าเป็นเพื่อนพามาดูมาเที่ยวแล้วกันนะผมไปนี่อุ้ยแต่สถานที่สวยมากนี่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 ใครสายต้นไม้ มอสเตล่าไหมครับผม <laughs> ขายสายต้นไม้สักต้นไหมครับผมใบใหญ่มาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวยินดีต้อนรับสู่สกายวอล์กนะคะ เดี๋ยวด้านในนะคะ สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ห้ามใช้ห้ามสูบบุหรี่ห้ามทิ้งขยะ ห้ามตีผึ้งหรือแมลงบริเวณสะพานนะคะ
ถ้าผึ้งมากัดเราครับเราตีได้ไหม
ผึ้งมากัดไม่ไม่ควรตีค่ะ เพราะว่าถ้ามี
อ๋อครับ
ไล่ไล่ไป
ตัวหนึ่งใช่เดี๋ยวมันจะมาอีก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรุม ฟังไว้นะฟังไว้นะโอ้ยสูงอ่ะ
มาอีก
<laughs> พามาเดินสกายวอล์คครับผมของ Tree Monkey แต่ <laughs> สูงพอสมควรเลยโอ้ยเขาไม่ไปได้ไหมเธอข้างหน้า
ฮะ
นู่น
เท่านี้เอง
ไปครับผม คือมันสูงมากอะ แล้วผมอะเป็นคนกลัวความสูงคือคือผมไม่ได้กลัวความสูงขนาดนั้นไงแต่แบบมันก็สูงอยู่แหละพยายามไม่มองลงไปข้างล่าง คือผมต้องบอกอย่างนี้ผมอะ เป็นคนกลัวความสูงที่แบบว่าที่มันไม่มั่นคงอะ เออคือเหยียบแล้วมันยวบเนี่ยกลัวมากเลย
พอน้ำหนักเยอะไง
ใช่คือพอน้ำหนักเยอะแล้วแบบผมเป็นคนกลัวแบบเรืออย่างเงี้ยที่มันโคลงเคงอย่างเงี้ยไม่ได้เลย อ่านี่เราถ่ายแบบ ให้ดูให้เห็นบรรยากาศ ต้นไม้ โอ้ รีบเดินก่อนเราอาจจะต้องรีบเดินไปก่อน ดูจากสถานการณ์นี่เหงื่อผมออกแบบเยอะมากเลย นี่เรา
ร้อนเหรอหรืออะไรเนี่ยเหรอ
ตื่นเต้น คือคนอื่นน่าจะมีความสุขกันอะ แต่ดู <laughs> ดูเรานี่เหงื่อออก
คนอื่นเขาก็เดินชมนกชมไม้ ไอ้นี่พาเดินอย่างเดียวเลยดุมดุมดุมเลย
ไม่ชมเลยทางนั้นนะจังหวะนี้โอ้ย โอ้ยมันไกลมากเลยอะ
มีสูงกว่านี้ด้วย
โอ้ย นู่น
ใช่ใช่
มัน zipline
เราต้องไปบน
ไม่ไป ใครจะไปก็ไปนะผมไม่ไปนะ
โอ้ร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อยอายุร้อยกว่าปีครับผมต้นตะเคียนทอง
ไหว้ก่อน
อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนเราขึ้นไปเล่น zipline ครับผมอ่ามีการแต่งตัวครับผมไม่กลัวเนาะ
ก็โคกไหม กลัว
อ๋อ <laughs> ที่เขาถามไม่กลัวนะกลัวค่ะใส่หมวกเป็นพี่ปูพงศิษฐ์เลยตอนนี้ อ่ะนี่ครับผมนี่คือหน่วยกล้าตายของเราตอนนี้เราเอา GoPro ติดหัวแล้ว
อย่าเอาที่กินไปเมื่อกี้ออกนะ
<laughs> เดี๋ยวไปกินใหม่
ไปแล้วครับ
ค่ะ โอ้
นี่คือไปเล่นหรือไปนั่งรถเล่นทำไมแป๊บเดียว
สบายมากเลยอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
จริง
อ่ะหลังจากที่โบไปเล่น zipline มาเป็นยังไงบ้าง
สนุกมันเขาเพิ่งเคยเล่นไงไม่ไม่เคยไม่เคยเล่นอันนี้
อ้าวจริงเหรอ คือผมมันน้ำหนักเกินเอาเป็นว่าสายผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปกินอาหารดีกว่าพาไปกินข้าวที่ร้านทีมังกี้ไปดูไก่ไปดูซี่โครงผมรู้สึกว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะตั้งชื่อเมนูเป็นแบบ signature แบบตามหนุมานตามลิงอะไรอย่างนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันครับผมลุยลุยลุยสายผมต้องไปกิน โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในร้านอาหารทรีมังกี้ดูจากอาหารที่เราสั่งกันมาแม่บอกว่าอันนี้คือเรามีความสุขเลยเรามาทรมานไก่ชูชกครับผมก็คือข้างในเนี่ยจะมีข้าวมีอะไรอยู่เป็นยัดไส้อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูของร้านนอตตี้นูลี่อ่ะก็จะเป็นไม่รู้ว่าซี่โครงหมูอะไรต้องลองชิมดูก่อนอันนี้คือหนุมานคุกฝุ่นหรือเรียกกันปกติคือคั่วกลิ้งของภาคใต้แท้ๆนะครับผมหมูอบอาณาจักรถ้าผมดูมันก็เป็นคล้ายๆแบบหมูหวานป่ะ
หนุมาน
หมูฮ้อง
หมูฮ้องหมูฮ้อง
หมูฮ้อง
อ่าไม่เคยกินผมไม่เคยกินตำวานอนก็คือเป็นส้มตำหัวปีใช่ไหม
มีป่าด้วยเนี่ย
จริงเหรอเก็บแต่ในนี้เหรอ
เก็บแต่ในนี้ในป่าพี่เขาบอก
รู้ได้ไง อ๋อพี่เขาบอกนึกว่าเรารู้โถพี่เขาบอกอันสุดท้ายเนี่ยเราจะเป็นชื่อว่าหนุมานผสานกายนี่น้ำพริกกับแกงกะทิรวมกันคือกินรวมกัน
แล้วกินกับผักผักผักสดผักต้ม
ใช่เขาก็เลยเรียกกันว่าหนุมานผสานกายก็คือกินกันมั่วๆไปเลย ขออนุญาตใช้มือนะครับผม
เราเราเอานี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
นี่
อะไรอ๋อสายแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสายแบบปลาร้าแต่เนี้ยใช้กะปิเป็นพวกเคยเคยไหม
เคย เคย เคยไม่เคย
มันเป็นสิ่งที่ยั่วหน้ายั่วตาผมมากเลยซี่โครงเนี่ยผมขอซัดก่อนนะไม่รอแม่ผมนะ อือหือ อือหือ ร่อนมากพูดเลยว่าร่อนมาก เรายังหมาที่แม่ตักผมกินหมดไปแล้วอืม อร่อย มออะไร
หัวปีสดๆในป่าด้วยเนี่ย
จริงเหรอไม่ได้กินแล้วมั้งเนี่ยมันจะหมุน
เดี๋ยวสิ อืม
อุ้ยยังไม่ทันเคี้ยวเลย <laughs> จริงเหรอ
อร่อย เดี๋ยวเราซื้อกะปิกลับบ้าน
เคยเคย
มันคือเคยไม่ใช่กะปิสายก๊อปเคือนนี้นี่หมูกินหมูเคยเห็นไหม
เคย
ไปหมูกินหมู อืออยากได้ข้าวสวยเลยอุ้ยสั่งมาเป็นสิบอย่างเราจะกินอย่างเดียวเลยเหรอ เราจะกินดูอย่างเดียวนะแสดงว่าอร่อยแสดงว่าชอบใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดของเขาผมไก่ นิ่มมากร่อนมาก โอ้ยเหมือนเป็นแบบว่าข้าว ยัดยัดอยู่ข้างใน เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินอ่ะมันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนข้าวผัดนี่แล้วเราจะสร้างปาฏิหาริย์เสกไก่ให้หายในพริบตาจิ้มจิ้มก่อนนะ ว้าบ แล้วทำการลูดครับผม
ไก่หรือไอติม
เออ ได้เลย
อร่อย
ขอชิมก่อน
อันนี้คือ หนุมานผสานกาย
ขอชิมก่อนอันนี้คือ
สว่างจ้าเลย
เขาบอกว่าอันนี้เป็นต้มกะทิ
ต้มกะทิ
อืม อืม
อร่อย
อืม
อ๋อนึกว่าจะเล่นมุก
feel มันคล้ายๆต้มข่าไก่
อ้าวจริงเหรอ
ที่เป็นกะทิอย่างนั้นแต่ว่า
อ๋ อ
มันจะออกหวานๆกว่านัวๆกว่า
ดูดิกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะ
อืม
อืม
กลมกล่อมออกหวานๆอ่ะ
น้ำพริกน้ำพริกอันนี้ต้องกินกับข้าวโอ้ย น่ากินจังเลยน้ำพริกอ่ะเขาบอกว่าน้ำพริกต้องกินกับแกงกะทิคือเอาน้ำพริกเสร็จแล้วก็เทแกงกะทิเข้าไป
เอาน้ำพริกเสร็จ แล้วก็เอาแกงกะทิ
น้ำกะทิลงไป บึ้มนี่ผสานเข้าไป
เข้ากับแม่มา
จริงเหรอ
อร่อย
ใช่ไหม
คือเรารู้สึกว่ามันมันดูไม่เข้ากันนะมันคือแบบว่าเหมือนน้ำพริกรสชาติจะจัดจ้านป่ะแล้วเอาตัวกะทิมาเบรกนิดนึง
อ่า
ต้องลองต้องลอง
ข้าวมันมันเยอะกว่าน้ำพริกอ่ะ
ใส่ ไป
มันจะไม่อร่อยนะข้าวเยอะกว่าน้ำพริก
อ่าลองดูลองดูก่อน โอ้ อาปากใหญ่มาก
อืม
เป็นยังไง
น้ำพริกอะมันรสจัดใช่ไหมเธอ แล้วพอราดอันนี้ไปอะมันมีรสหวานแล้วก็นัวๆกลมกล่อมของกะทิอะ
อ่
มันหอม
เออ
า
มันหอมกะทิ
เออแล้วมันอยู่ในคำเดียวอะเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยอยากลองกินนะอยากลองกินน่ะ
ยกยกให้คำนี้เลย
อยากลองกินน่ะ
ถือกล้องอยู่ไม่ใช่หรอ
เอ้ยเอาเอาเอาปึ๊บ
<laughs> เหมือนแบบที่เขาบอกไหม
คือตัวตัวน้ำพริกอ่ะมันมีความเผ็ดมันมีความเค็มของมันแบบพอสมควรแบบรสจัดเลยอ่ะจัดมากจัดสูงเลยแต่พอเรามาผสมกับน้ำกะทิมันมีความหวานมันนัวนัวแล้วมันก็เหมือนไปด้วยกันอ่ะพาจูงมือไปด้วยกันอ่ะรสชาติจะเป็นอย่างนั้นเลยเฮ้ยเอออร่อยว่ะเราไม่เคยกิน
รสจัด
ประสานกายจริง
มิตินี้ เออเราไม่เคยกินมิตินี้เหมือนกัน
แต่อันนี้มัน
คนที่คอมเมนต์บอกว่าโบอ้วนขึ้นก็ผมดูแล้วผมดูสภาพกินไม่อ้วนได้ยังไงดูดิ
อ้วนไม่ได้อ่ะ
ไม่อ้วนไม่ได้ดูไก่เป็นตัวเลย
ๆไม่ไม่อ้วนไม่ได้แล้วอะ อร่อยมากเลยอะ
บอกตรงๆว่าหน้ากลมบักอ่ะ
เออเนี่ย
กลมแบบไข่เลยจริงๆ
นี่โว้
โอ้ย อย่าแซวสิ
โดนไหม lobster thermidor เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าไม่อร่อยไม่คิดตังค์